สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะมื้อนี้น้ำเชียก็สินำเสนอเลขของ
อาจารย์ชายแดนครับพี่น้องเนาะ
<laughs> ใช่เดียนค่ะ
ครับเลขสูตรสี่เซียนครับ
ค่ะ เลขสูตรซีเซียนเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะอ่าหรือว่าน้ำเชียเว้าค่ะอันให้เพิ่นว่าอิหยังก็สร้างอันนั้นก็
ช้างเผือกในป่าใหญ่ครับผมครับ
ค่ะ อันพี่น้องเก่ามาเชียร์เพิ่นลงไปสองมือแล้วค่ะ
ครับ
แต่ว่า FC เพิ่นบ่เห็นค่ะ FC เพิ่นบ่เห็นค่ะท่านผู้ชม
ครับ
น้ำเชียร์ว่าสิให้แตะเก่ามาเชียร์ลงบัดนี้ FC เพิ่นคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็โทรมาเพิ่นหาบ่เจอค่ะ เดี๋ยวน้ำเชียร์ลงให้อีกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เลขอาจารย์ซีเซียนค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ลองเบิ่งเพิ่นอีกจักงวดก่อนเนาะค่ะ
ครับ
ว่าหันนี่เพิ่นก็ผิดแต้มเดียวเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับแมนอยู่
มาถือทางแล้วสี่ห้า
ศูนย์
คือเอาศูนย์มากก็บ่จักค่ะท่านผู้ชมเนาะ
เออ ครับ
ค่ะ ขาดสามน่าเสียดายเนาะลักร้อยกับลักอ่าสิบมาแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอาก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของอาจารย์ซีเซียนน้ำเชียกับเก่ามาเชียค่ะ ขอขอบพระคุณอ่าที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชียส่งต่อให้พี่น้อง FC เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะอ่าพี่น้องเพิ่นว่าเห็นน้ำเชียก็สิมาลงให้ค่ะท่านผู้ชมเอาไปรับชมรับฟังกันเลยเด้อค่ะ
อาจารย์ครับ
ฮัลโหลครับ
ครับก็มาเชียร์สวัสดีอาจารย์ซีเซียนครับผม
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงค่ะ
ครับ
ฝนตกบ่
ครับตบมือหน่อย
โอ
ตกน้อย
้
ๆแล้ว
อัน ฝนตกสิบมือเลยดิค่ะ อาจารย์อยู่อุดอนนี่ค่ะ
โอ้ยคือดีแท้
ๆ โอ้ยบดี
เอาไปตกทางชายแดนพุ่นเด้อบ้านฝนเริ่มแต่มื้อนี้
ครับ ตากผ้าว่าแห้งจักเจียไปใส่
อาจารย์ พี่น้อง
ฮะ
FC เพิ่นถามหาป้าดเพิ่นอยากเบิ่งอีกค่ะ อาจารย์
ครับก็
ค่ะ โอ้เลขล่างว่าหันนี่ตัวเดียวหลุดเนาะอาจารย์
ครับงวดที่แล้วนี่ถ้าถ้าจับเลขพิเศษให้ก็ได้อยู่มันมันอ่าอ่าอาจารย์ไปเน้นอ่าศูนย์เกินไป
ค่ะ
เพราะมันมันจะมีคู่พิเศษอยู่เป็นเป็นสามห้าสี่นะ
สามห้าสี่
ครับ
อันนี้เลขบน
อ๋อ
งวดที่แล้วก็เขาโต๊ดอยู่กันอาจารย์จับบ่หมดเสียดายจัง
ค่ะ มันสิหลาย
ขอโทษ ที่เด้อครับเด้อ
ครับผม
ขอตัว FC เด้อ
พี่น้องรออยู่ครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ก็เรื่อยๆละงวดนี้ก็มันก็แตกภูเขาจังหน่อยนึงครับ
ครับผม
ค่ะ
เอ่อ นั่นหรอก
เพิ่งเฮ็ดสดๆร้อนๆแล้วนี่แหละครับผม
ครับ
ครับ
แต่ตอนที่นั่น เออเอาเอาเส้นแรกกันเนาะเส้นที่หนึ่ง
ครับผม
เซียนหนึ่งค่ะ
เซียนหนึ่ง
เท่ากับศูนย์ครับ
เท่ากับศูนย์
ครับเส้นสองเท่ากับสามครับ
เซียนสองเท่ากับสาม
เส้นสามเท่ากับแปดครับ
เซียนสามเท่ากับแปด
เส้นสี่เท่ากับเจ็ดครับผม
เซียนสี่เท่ากับเจ็ด
ครับอ่าที่ตกน้ำไปก็มีสี่มีห้ามีหกครับ ตกน้ำมาเรียบร้อยครับสาม
ตกน้ำไหลไปแล้วครับผม
ครับย้อนลงน้ำไปแล้วคนบางสัน <laughs>
เดี๋ยวอันตกตกน้ำมีตัวใดจดไว้ให้พี่น้องเนี่ย
ครับงวดงวดที่แล้วมันหนึ่งกับสองเนาะมันตกน้ำไป
แม่นอาจารย์ว่าหนึ่งหนึ่งเอาถิ่มเข้าป่าเลยข้างบนดิเนี่ย
ครับผม งวดนี้เลขบนตกน้ำคือ
สามสี่ห้าครับโอ้ยสี่สี่ห้าหก
เอาหัวยาวสามเจากของถิ่มนะ
เส้นสองอยู่ไงนี่สี่ห้าหกครับผม
ครับ ครับสี่ห้าหกตกน้ำครับ
สี่ห้าหกตกน้ำครับผม
ออกมาในวงจรบุมีจักตัวเลยสามเลขสามตัวบุมีในวงจรนะครับ
โอ
โอ้้
อ่า อ่าตัวนี้มันเก้าสูตรบ่ออกมาจักตัวเลย
ครับผม
เก้าสูตรนะ
ไปแล้ว
ตัวนี้ ครับ
ครับ วันนี้
แล้วที่ออกมาเด่นที่สุดก็คือศูนย์
เสี้ยนหนึ่งนี่ปะครับผม
เส้นหนึ่งเส้นหนึ่งแปดตัว
เด่นสุดศูนย์ครับผม
แปดตัวครับ
ป้าดแปดตัว
เด่นสามห้าตัวครับ
เด่นสามห้าตัว
เด่นแปดเจ็ดตัวครับ
เด่นแปดเจ็ดตัว
เด่นเจ็ดเจ็ดตัวครับ
เด่นเจ็ดเจ็ดตัว
แต่ก็จะเชื่ออาจารย์เลยเด้อมันหัวแน่กันเนาะ
อ่าอย่าเสียอาจารย์เลยเด้ออันวันเนี้ยตามสูตรเพิ่นเนาะ
ตามสูตรครับอ่ะ
โอ้ เด่นแปดเจ็ดตัว
แปดแห้งตัวนี้
เด่นศูนย์แปดตัว
ครับ ครับ
อืม
ครับ
ครับครับ
เอ้าสรุปแล้วอาจารย์เด่นแปดกับศูนย์นี่เด่นแห้งที่สุดตัวนี้เนาะ
ครับ
ครับ
อืม
เซียนมันจะมีอยู่สิบเอ็ดสิบเอ็ดแผ่นครับสิบเอ็ดสูตร
โอ้
หนึ่งเซียนสิบเอ็ดสูตรสิบเอ็ดสูตรนี่มันจะเข้าไปแปดตัวศูนย์อะ
ครับ ครับ
ใส่กระดาษหลายคักทีเนาะ
แปดตัว ครับแล้วตัวนี้ก็สิบเอ็ดสิบเอ็ดมันก็เข้าไปแปดเข้าไปกับเจ็ด
ครับ
เข้าไปตรงนี้ที่เอาเอาแต่ที่มันเข้าเยอะๆมา
เอาแต่ที่มันเข้าเยอะ
ครับ
จับคู่บัดนี้ครับผม
คู่ศูนย์สามแปดครับ
ๆศูนย์สามแปด
ศูนย์สามแปด
แล้วก็ศูนย์สามเจ็ดครับ
ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
แล้วก็จะมีศูนย์แปดครับ
หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
ครับ
ครับผม
มันได้กี่คู่แล้วเนี่ย
สี่คู่ค่ะอาจารย์
ได้สี่ครับผม
คู่แล้วนะทีนี้มันจะมีเอ่อตัวพิเศษออกมาตัวหนึ่งครับ
นี่ตัวพิเศษ
ตัวอันตราย
แต่ว่า ผมไม่ได้บอกให้
ครับผม
ตัวพิเศษมันจะเป็นเป็นหนึ่งศูนย์เก้าครับ
หนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์เก้าครับผม นอกเหนือจากซีเซียน
ครับแล้วก็ศูนย์ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ครับหมดแล้วครับแค่นั้นครับ
ครับผม เอาจะบ่ให้ผ่านเนาะอาจารย์เนาะ จับให้หมดเลยครับผม เอาตัวพิเศษเศษมาให้พร้อมครับ
งวดที่เราเอ่อตัวพิเศษมันได้ มันได้สามเอ่อสามอะไรนะสามห้าสี่ครับ
สามห้าสี่ครับผมตัวกลับ
ตอบตัวงวดที่แล้วนะผมมาดูแล้วครับ
เอา
ดูงวดนี้เป็นไง
เลข เลขอาจารย์ติดศูนย์หมดทุกตัวแล้วครับผม
ครับ
ศูนย์มาแรงครับผมบน
ศูนย์ครับ
ครับ ศูนย์มาแรง
แต่อยู่อยู่ในนี้ถ้าจะสองตัวจันจะจะให้ประมาณศูนย์แปดครับ
ตัดเลนป่ะครับผม
ครับก็ถ้าถ้าสองตัวแล้วก็ศูนย์แปดสามแปดนะครับ
ศูนย์แปดสามแปด
แล้วก็ศูนย์เจ็ดสามเจ็ดครับ
ศูนย์เจ็ดสามเจ็ดครับผมนี่เลขสองตัว
ครับ พิเศษมันก็มีศูนย์เก้าตัวเดียวครับ
พิเศษศูนย์เก้าครับผม
ครับ ครับแค่นั้นแหละครับ
ครับผม นี่แหละครับพี่น้องเลขอาจารย์สี่เซียน
นี่คือ ครับ
เลขล่างครับผม
เอ๊ะ เรื่องเรื่องรังยังยังไม่ได้ดูเลยครับ มัน
อ๋อครับผม
มัน
แล้วอีกประมาณสักสองสามวันนี้
ครับผม
เอออีกจักสองสามวันนะ
ครับ
แล้วเราเดี๋ยวผมจะสกิปไปบอกนะครับ
โอ้ค่ะ อาจารย์
แต่ว่าเลขที่ตกน้ำนี่สี่ห้าหกนี่บ่มาแล้วบ่อาจารย์
ก็ถามมาได้ก็จะมีตัวท้ายคือหกจะมา แต่ว่าไอ้ซีนี่คงจะบ่มาเพราะว่ามันบ่เขาในนั่นนั่นนั่นเลยครับ ไม่มีในวงจรของผมเลยบ่มีจักนิดเลย ทุกสูตร
อืม
อันอาจารย์น้ำเชี่ยขอถามสี่ห้าหกที่ทิ้งลงน้ำนี่ ถ้าสิเป็นไปได้ก็คือมีหกตัวเดียวแม่นว่าค่ะ
ที่จะมาได้คือหกตัวเดียวครับ
ห้ากับสี่นี่คือไปอีหลีเลยแม่นบ่ค่ะ
ที่ ที่มันบ่เข้ามาในวงจรคือว่าหกมา
เอาเอาหกไว้ก่อน อ่ะ
มีหกมาตัวเดียวหก
อืม
เอาเอาเอาสี่กับหาของอาจารย์ก่อน
มาหนึ่งแต้มครับ
กันหกไว้ก่อน ครับ
อืม เลขสามตัวนี่ที่อาจารย์นั่นครอบไว้นี่อ่างวดนี้อาจจะมาหลายทางหลายชุดเด้อค่ะท่านผู้ชมอะ
คือคือให้หมดเลยให้ให้เต็มชุดเลยนี่ให้เต็มเลย
อืม เพื่อให้ถือไปเลยครับผม
โอ้เต็มชุดกันน้อยๆเนาะ
ให้ถือไปเลยครับ
แค่นี้ครับคืออยู่ในวงจรมันนี่หมดแค่นี้
ค่ะ อา อาจารย์มักมักชุดใดค่ะ บนบานนี่เอาค่ะ
บนนี้ผมที่ผมชอบคือหนึ่งศูนย์แปดครับ
หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปดที่ว่าเดเกแดไปเนี่ยให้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 เขาเจ้าตื่นในตัวนี้เห็นปะครับผม
ครับแล้วก็หนึ่งศูนย์เก้าครับ
หนึ่งศูนย์เก้าเลขเลขพิเศษ
ตัวกัน ตัวพิเศษ
ครับ
อืม
ครับ
ตัวพิเศษ
แล้วที่ไอ้ลองลองลงมาก็
อืม
จะเป็นสามแปดสามเจ็ดเนี่ยครับแค่นั้นเลยครับ
ครับ อืมสามแปดศูนย์สามแปดศูนย์สามเจ็ด
ครับจะมีอยู่แค่นั้นนะครับ แต่ผมชอบชอบศูนย์แปดศูนย์เก้านะครับ
อืม
ครับผมศูนย์แปดศูนย์เก้า
ถ้า ถ้าศูนย์ไม่มาก็ไม่ต้องพูดถึงนะ
อาจารย์
เออถึงมาโอ้แต่ศูนย์ไม่มาที่อาจารย์
เออแต่ศูนย์มามานี่หายกันหมดเลย
ก็
เพราะว่ามันมันเป็นตามสูตรเนาะอาจารย์ก็แต่
อ๋อ มันก็มียังมีสามแปดสามเจ็ดอยู่อาจารย์ ที่อยู่ในนี่ครับผม
มีคนอื่นเหมือนอาจารย์บอกครับ
กะ
มีอยู่นี่อาจารย์
มีหน่อยอยู่อาจารย์ที่ว่าเอาศูนย์มาบนตอนนี้
อ่าศูนย์มานี่บ่บ่ค่อยมี
แต่ว่าสามเจ็ดสามแปดนี่มีค่ะอาจารย์
มี
เอาก็ เออก็คงจะบ่อายเขาละมั้งก็จะติดแต่ติดเขาติดนี่เนาะ
เอ้ยระดับระดับอาจารย์เนาะ
อาจารย์หัว
ระดับอาจารย์เจ้าเฮ้ยบ่ต้องไปซีเรียสเลยระดับอาจารย์ครับผม
แต่ว่าของอาจารย์นี่เพิ่นมักหนึ่งศูนย์แปด
ก็
อ่า
ถ้าถ้าสิให้น้ำเชี่ยบอก อาจารย์ถามนะว่ามีคนบ่ มีหนึ่งแปด
หนึ่งแปด
เยอะ
ก็จะเป็นเป็นศูนย์หนึ่งแปดหรือเปล่า
ค่ะของอาจารย์เป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์แปด
ตอนมันก็เป็นได้กัน ครับ
ครับ เอากลับน้ำเด้อครับพี่น้องกลับน้ำเลขซีเซียน
ค่ะ
ครับ
เพราะเพราะว่านี่มันมันอ่าตั้งยี่สิบกว่าสูตรเนาะอาจารย์ก็มึนๆเหมือนกันนะคิดไปคิดมามันตื่นก็มึนเหมือนกันนะว่าจะจับอ่ามันเยอะ
ครับ
ค่ะ
ต้องต้องหาตัวที่มันตัวไหนสูตรไหนมันบ่เข้าเราก็คัดออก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 เอาตัวที่มากที่สุดเข้ามา
ครับ คัดกรองแล้วครับผม
อืม
ครับตรงนี้
หมดกระดาษหลายแผ่นครับ
เอาเลขล่างนี่ อีกจักสองสามหมื่นเนาะค่ะอาจารย์
ครับครับเลขรางเดี๋ยวจะสกิปจะบอกครับว่ายังไง
ครับผม
ค่ะ เอาค่ะอาจารย์สำหรับคลิปนี้น้ำเชี่ยก็ขอบคุณอาจารย์หลาย ๆ เด้อค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมอ่าสูตรที่ส้นกันหลายที่สุดก็คือศูนย์แปดสูตรค่ะอ่าส้นกันที่สองก็คือแปดส้นกันเจ็ดสูตรค่ะเจ็ดนี่ส้นกันเจ็ดสูตรค่ะท่านผู้ชมสำหรับสามส้นกันหาสูตรค่ะ แสดงว่าสูตรของอาจารย์นี่ศูนย์มาแห้งอันดับหนึ่งค่ะท่านผู้ชม ที่สองก็คือแปดกับเจ็ดที่สามก็คือสามค่ะ เพิ่นจับคู่ให้ศูนย์สามแปดศูนย์สามเจ็ดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวพิเศษเพิ่นให้หนึ่งศูนย์สาม 3 0 9 3 ค่ะ เพิ่นมัก 108 109 ค่ะท่านผู้ชมสองตัวบนเพิ่นตัดให้08 38 07 37 พิเศษ 09 ค่ะอ่างวดนี้เพิ่นจัดสุดเต็มให้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดว่างหันมันมีคูสองคูหนึ่งค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเข้าคูทางเนาะค่ะ เอาค่ะสำหรับเลขรางรออีกสองสามมือเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขดับของอาจารย์ซี่เซียนงวดว่าหันเพิ่นว่าหนึ่งนี่ถิ่มลงสางโอ้หนึ่งนี่ถิ่มลงน้ำเลยค่ะท่านผู้ชมหนึ่งถิ่มลงน้ำก็แม่นอีหลีค่ะสำหรับงวดนี้เพิ่นให้ถิ่มลงน้ำก็คือสี่กับหาบนค่ะ อันนี้ก็คือตามสูตรเด้อค่ะท่านผู้ชมตามสูตรค่ะ พี่น้องมักกะจังคอยจัดเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุคน สวัสดีค่ะ